มาเด้อพี่น้องคณะนี้นะลมกันเพื่อนกันเหมคณะนี้คณะหับสาเด้อหับสซยศาสตร์ทุกทปีเลยไปเอาขึ้นไปแปลงน้ำก้อนปีนี้ขนะเออไปไปทำการฮับสายศาสตร์ได้เป็นเรื่องไหนเป็นปลาแปลงนะแปลงมาแปลงบนด้านนี้ด้านเก็บเงินไปซื้อสายไหมทุกๆปีเลยบนเหลือจากปีเลยบนเป็นคณะนี้เลยบนได้น้ำกินเลย tôi đã cứ đi cho nó ra cho sĩ rồi thêm khó đê nữa khó đi ô cá trong bột ti thêm một số đây một khó đi 吃牛肉干，多少猪肉长得好，吃我多累，你能到到哪去？ không đông tên nó chứ. Ủa oh, yeah, dồi tên nó chứ. Đó một cái mình hết nó. ตอนนจะไปลุ้นจิตจังหวัด่า้มั้งคือขอหนึ่งยูนิเ่ยโอ้่ขอสั่งไล ôi, đôi, đôi, mà đôi, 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 là đôi, khỏi đôi, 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 mình đôi, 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 nó, yeah, đôi, đôi, เ่าเดมมนค้านราเอรจนเดก่ลุานอเรมเลยอ่ะอตส่งลุ้า่นาเราม না গুটেশ আছে কম্পেনসেশন আছে ওটা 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 ওটা

ไม่ใช่เยานีดกยเกิดส e. ่งใหม่ต e. ัวโหุอะโอ้ยสายเ้าอลเีบไ e. ่ด้เลยม่ดวห่าไปดินสายมึงมามาฮอดบัเกนี่บ่มาฮอดแล้วก็เปลงสังสารไปละใส่ข้อไม้ข้อหังไปละ้วขนาดท่อนก็ตัมไดยเออัาดท่อนเออจดตัดจากท่อนเป็นจากท่อนก็ตัดไปรล ดเดินปั้เอาันีก็คกนสองคนสามคนเพาได้เดินไงน่ากโบไปคนเลยไปรัดซื้อนี่เลยบอกปีนี้ฮะนะ ยำแรงเลยก็รัดซื้อนี่เราซื้อเนี่ได้ก็สิบเคได้ผมต้องเห็นยากเลยทั้งที่น่ะรัดซื้อไปเลยเนี่ยได้ก็บริษัทหมดปีดอกน้ำฝนก็ไปเก้าวหันละรัดซื้อไปเลยแล้วจำเป็นดึงตัวอันทบหันมาต่อมาทอดทั้งบ่ดึงไปีตไปเราคันสี ตัวไหมนะมาตัวนี้นะน้ำเยอะอันน,นี้ทางางตงไปนเดึงไปดึงไปบนใดอันะทบแล้วทับกันากันบุยุแล้วก็ตัดเลย

có nữa nó có chị ăn nó đây à nó đó trong nó này. Cái khai đi qua. ที่หลีดันได้เรา่ส้นอะไรเขาใส่เกี่ยวกับนาขีดไลเนอะปาเกตโต้ใช่ไหมเออปาเกตโต Varsa, thấy, thì thì nó rất là to kế cái nó rất là ạ cái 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 là hầu vấn đề và Nó chạy phải play mà ma nó sẽ rồi Nó phải nông nó chơi nhà chỉ để trồng cái đời chơi không chỉ đón gà to quân đặc biệt hạ chứ nó chế cái cái giờ thân á của nơi sông đây tôi sẽ đời hầu này tôi khát tôi kho nữa mình nó tự tuổi đi nó tôi một sẽ đi chả to là cái mất dĩa đó mà tôi xuống tôi trong tư trong tư chơi <laughs> chơi vui sặc sã nói đó có hoa cái tua lấy chơi ô tô ngon lấy này phát khỏi nhà dữ này mấy giờ có là hồ là lái đi

tỏ đi trắng đó <laughs> đi đó. Ừ. À, Còn đó. Đó. Mấy nhông cacha đó Lục lở rồi rồi có mày gì tiền đó. thì lấy mà khó ha.

ไปบ้วงนั้นแล้วเข้าตัวนี้เาอาจำเลยก็ได้้มันเข้ายาเหมือนละเข้าก็ยาเข้าตัวถึงก็ยาเข้าไปรถเนี่ยเข้าไปอยู่อืมได้ละมา

โมโมนี้สองแสนต้อเาต้อง้มันน้ำถึหัวเลอเออต้อตรงนั้นเออต้อนเอต้อเึงเข่้อเออต้อเออเต้อเเือแล้ว เอาให้มันมุนก่อนไหมหรือว่าทอดตัวทอดใบมาซุปใส่พอเข้าๆได้น,นิดนึงก่อนอยกตัวนี้ไปบนนี้ก็มันเด็กมันตึงๆครับเอาใส่ตัวนั้นให้เหมือนกันนั่นก่อน 귀염둥이 아귀염아

ได้ละเกาะเข่าไว้นะอืมได้แล้วเมื่อมันสี่หอดบานบ่อนน้ำนี่น่ะ

Ô, đi ăn thôi bunyo, suy yêu chị nhôm mần đại nhau, đi ăn nhau, là a pát, nhào nèo phó. Sơ gây án đăng khoai đăng khoai, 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 嗯、好老杜，走、嗯、呢，走。他要弄这个料。他料。走。我刚才在讲，我我做不完，我做你这里技术不够，我 เอขอไปหาหนะ้าเตาจะไปเดรอเดี๋ยวรอชิวจะก,กินเดลลี๋ยวรอจอหน่อยแตย่ได็เนี้ขอตื่น ก็เดิมเดิมตัวของมันชิช้อ bây giờ tao cái muốn tao cái muốn đâu bể thế tao cái muốn khay lúp bể để để lò lở nó chơi thì nó thì giờ lò đài khó và khó đó là giờ bé bể chui mà sai bể cái anh chơi một bao giờ kia nhớ là เออไัขึ้นเขาตีเอี้ยจีอ่ะใช่ไหมเอ้ยไปกันบ่ได้ละน้ำบ่ออกมาเราไปกินข้าวกันจังเอาเอาจกเอาอันนั้นมาพร้อมว่ากบมาเมื่อนี้ละเขากินน้ำแล้วกบมาเลยเออนำมาเตะเถิงพึ่นมาเลย